รีวิว Sony FE 16-35mm G Master Version 2 เล็กเบา แต่คุณภาพโหดกว่าเดิมจะเป็นไงวันนี้ไปชมกันครับ เลนส์ตัวสุดท้ายในซีรีส์ 3 กษัตริย์ของ Sony นะครับ ที่มีการเปิดตัวเป็น Generation ที่ 2 ก็ต้องเป็นตัวนี้แหละครับ Sony FE 16-35mm f/2.8 G Master Version 2 เนาะซึ่งตัวนี้นะครับเป็นเลนส์ที่อัปเกรดประสิทธิภาพนะครับเข้ามาเยอะมากๆนะครับ มีขนาดที่เล็กลงนะครับ 10%นะก็คือตรงเนี้ยเล็กลงนะครับ 10%เบาลง 20%นะครับแต่เทคโนโลยีคือมันดีมากทำให้คุณภาพตัวนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นกลางภาพหรือขอบภาพมันดียิ่งขึ้นนั่นเองนะครับซึ่งต้องบอกครับว่าผมเป็นหนึ่งใน user นะครับที่ใช้เจ้าตัวแรกก็ต้องบอกครับว่าตัวนี้มันดีขึ้นจริงๆ หลังจากที่นะครับมันไม่ได้เปิดตัว 16-35 G Master นะครับตัวใหม่มา 6 ปีเนาะยังไงเดี๋ยววันนี้เราไปดูสเปคของเจ้าตัว Sony FE 16-35mm G Master Version 2 ตัวนี้กันก่อนครับมาดูสเปคครับของเจ้าตัว 16-35 GM Version 2 กันครับตัวนี้มีชิ้นเลนส์ทั้งหมด 15 ชิ้นแบ่งเป็น 12 กลุ่มเลนส์มีชิ้นเลนส์พิเศษนะครับบอกเลยว่าเยอะมากๆมี Super ED 1 ชิ้น ED 2 ชิ้น ED Aspherical 1 ชิ้น Aspherical 1 ชิ้น แล้วก็ XA อีก 3 ชิ้นครับ ตัวชิ้นเลนส์ต่างๆนะครับมันจะเคลือบด้วย Nano AR Coating 2 แล้วก็มี Fluoride Coating ทำให้พวก Ghost พวก flare พวกนี้นะครับมันเหลือน้อยมากๆเลย ตัวนี้นะครับรอบตัวนะครับก็ต้องบอกว่าตัวนี้จะมีซีลกันละอองน้ำละอองฝุ่นนะครับตรงที่ท้ายเลนส์เนาะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นเลนส์ดีไซน์ยุคใหม่นะครับที่จะมีเจ้าตัวหมุนรูรับแสงอยู่ตรงนี้เลยสามารถปรับ หมุนนะครับระยะจากตรงนี้ก็จะเป็นซูมยืดนิดนึงเนาะซึ่งต้องบอกว่ามันไม่ได้ยืดเยอะนะครับเวลาที่คุณใช้บนงานพวกแบบ gimbal อะไรพวกเนี้ยมันไม่มีปัญหาครับแล้วก็ตรงนี้นะครับเป็นวงแหวนในการโฟกัสนั่นเอง ซึ่งอันนี้นะครับก็จะมีเจ้าตัว Iris Lock นะครับทำให้เรานะครับจะถ้าเราอยู่ที่เจ้าตัว A ตัวนี้เราจะไม่สามารถหมุนนะครับเจ้าตัวค่ารูรับแสงได้ แต่ถ้าเราปลดล็อกเนาะเราจะสามารถหมุนได้นั่นเองครับปุ่ม focus hold นะครับก็จะมีทั้งหมด 2 อันครับก็คือ 1 2 มีโลโก้ครับเจ้าตัว G Master สีส้มๆตัวนี้นะครับที่เป็นความขลังของเจ้าตัวเลนส์ตัวนี้เลย แล้วก็บ่งบอกคุณภาพสูงสุดนะครับที่ Sony สามารถทำได้ด้วยนั่นเอง แล้วก็ตัวนี้นะครับจะเป็น hood นะครับแบบหีบดอกไม้นะครับก็จะมีตัวล็อกตรงนี้แล้วก็หมุนเนาะเป็นแบบนี้นะครับก็จะเป็น 2 ชั้นเลยนั่นเองก็โอเคแหละก็ช่วยนะครับในการลดพวกแสงฟงแสง flare ด้วยครับอันนี้ผมเทียบขนาดเลนส์นะครับกับเจ้าตัว 35G Master ที่ผมใช้งานอยู่เป็นประจำเนาะก็ขนาดมีความแบบไล่เลี่ยกันครับอยู่พอสมควรเลย แต่เจ้าตัว 35G Master นะครับก็จะมีความสั้นกว่านั่นเอง พอเราใส่เจ้าตัว 16-35G Master Version 2 ตัวนี้นะครับกับเจ้าตัว Sony Alpha 7 เนาะตัวนี้เป็น Mark IV นะครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับขนาดถือว่าเฮ้ยทำงานได้โอเคมากๆเลยฟุบนี่นะครับนี่ตัวก่อนนะครับอาจจะมีอาการโหลดหน้านิดนึงเนาะแต่ตัวนี้นะครับก็จะมีอาการโหลดหน้าน้อยลง แล้วก็ตัวนี้นะครับวงแหวนอาจจะมีความลื่นนิดนึงนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อมูลกันไว้ แต่ตัวนี้นะครับมันไม่ได้แบบลื่นแล้วไหลนะครับก็ถือว่าโอเคเลยนะครับไม่น่ามีปัญหาในการใช้งานจริงครับ ถ้าเราใส่กับเจ้าตัวกล้อง Sony 7C ครับก็จะประมาณนี้อันนี้ก็คือซูมที่ 16 มิลนะครับอันนี้ 35 มิลนั่นเอง ก็ไม่ได้ถือว่าใหญ่มากเกินไปนะครับกับเจ้าตัว Sony A7C และนี่ครับก็คือขนาดนะครับเวลาที่คุณใช้กับกล้อง Sony APS-C อย่างเจ้าตัว Sony A6700 ครับเรามาพูดถึงระบบโฟกัสครับของเจ้าตัว 16-35 G Master Version 2 ตัวนี้กันต่อเนาะ ตัวนี้ครับมีการพัฒนานะครับเจ้าตัวระบบโฟกัสใหม่นะครับ ซึ่งตัวนี้มอเตอร์การโฟกัสครับจะใช้เจ้าตัว XD Motor นะครับทั้งหมด 4 ตัว ซึ่งจะมีความแตกต่างจากรุ่นเก่านะครับพอสมควรเลย ทาง Sony ครับเคลมว่าเจ้าตัวนี้จะมีความเร็วโฟกัสที่เร็วกว่าเดิมถึง 2 เท่าเมื่อเทียบกับ 16-35 GM ตัวแรก ซึ่งมันจะมีผลมากๆครับถ้าคุณใช้กล้องที่มีความเร็วสูงๆเนาะอย่างเช่น A9 Series หรือ A1 Series ครับ ถ้าเป็นตัวเก่ามันอาจจะรับประสิทธิภาพนะครับได้ไม่ถึงพวก A1 Series เนาะซึ่งเขาเคลมนะครับว่าเจ้าตัว 16-35 เวอร์ชัน2 ตัวนี้สามารถรองรับการทำงานระดับ 30 เฟรมบน Sony Alpha 1 นะครับได้แบบสบายๆเลยไม่มีสะดุด ซึ่งเวลาที่คุณใช้พวกกล้อง Alpha 1 Alpha 9 พวกนี้ใช่ไหมครับ เวลาที่คุณสมมติคุณใช้เลนส์นอกค่าย อันนี้ผมขออนุญาต mention เนาะถ้าคุณใช้พวกเลนส์นอกค่ายอะไรพวกนี้นะครับพวกมอเตอร์ของเลนส์นอกค่ายมักจะทำงานนะครับได้ไม่เต็มประสิทธิภาพของกล้อง Sony มันอาจจะรองรับนะครับได้แค่ประมาณ 5 เฟรมหรือ 10 เฟรมต่อวินาทีเท่านั้นแต่ถ้าคุณนะครับอยากหาเลนส์ที่มันมีโฟกัสทันในการถ่ายความเร็วสูงๆเนาะผมก็อยากแนะนำนะครับเป็นพวกเลนส์ค่ายอะไรพวกนี้นะครับมันจะทำงานให้คุณนะครับ perfect แล้วก็ทำงานได้สมบูรณ์แบบมากกว่านั่นเองครับซึ่งผมก็ต้องบอกครับว่าถ้าคุณใช้เลนส์นอกค่ายแล้วมันโฟกัสไม่ทันอ่ะมันอาจจะไม่ได้ผิดที่กล้องคือกล้องมันโฟกัสทันแหละแต่เจ้าตัวเลนส์นะครับมันอาจจะขยับมอเตอร์ไปมาไม่ทันนั่นเองครับซึ่งเวลาที่คุณใช้กล้องโหดๆนะครับแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันไม่เต็มประสิทธิภาพผมอยากจะให้ลองนะครับพวกเลนส์ค่ายนะครับหรือเลนส์ G Master อะไรพวกนี้ เพราะมันจะทำให้กล้องของคุณนะครับสามารถทำงานได้เต็มประสิทธิภาพนะครับแล้วก็ลดปัญหาพวกเช่น ถ้าคุณถ่ายวิดีโอนะครับปัญหาพวก focus breathing นะครับมันจะน้อยลงมากๆเลยนั่นเองครับโฟกัสของเจ้าตัว Sony FE 16-35 G Master Version 2 ตัวนี้นะครับก็ต้องบอกว่าสามารถโฟกัสได้ใกล้ที่สุดอยู่ที่ 22 เซนติเมตรซึ่งถ้าเทียบกับเจ้าตัวเก่าครับ 16-35 GM ตัวแรกจะสามารถโฟกัสให้ใกล้สุดอยู่ที่ 28 เซนติเมตรก็เป็นอีกหนึ่งข้อดีครับเพราะว่าตัวนี้อัตราขยายนะครับจะสูงนะครับถึงคูณจุด032 กันเลยทีเดียว ซึ่งเท่าที่ผมลองตัวนี้นะครับ benefit การที่คุณได้โฟกัสที่ใกล้ขึ้นนะครับมันก็ทำให้ผลงานของคุณนะครับมันมีความหลากหลายมากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเอง มาพูดถึงในงานภาพนิ่งของเจ้าตัว 16-35 G Master Version 2 ตัวนี้กันบ้างครับ ถ้าใครย้อนกลับไปนะครับใช้ 16-35 G Master Version แรกนะครับแล้วก็ชอบมันอ่ะผมกล้าบอกเลยครับว่าตัวนี้คุณชอบมากกว่าเจ้าตัวเก่าแน่ๆ เพราะอย่างแรกครับมันเบาลงแล้วก็มันเล็กลงใช่ไหมครับซึ่งมันดีมากๆ ซึ่งตัวนี้นะครับมันมีขนาดที่เล็กลงนะครับอยู่ 10%ในด้านความสูงเนาะแล้วก็เบาลงนะครับ 20%นะครับก็เหลือ 547 กรัมเท่านั้น แล้วก็ตัวนี้นะครับมันให้ชิ้นเลนส์พิเศษนะครับมาค่อนข้างจะเยอะแล้วก็มีการ coating เลนส์ที่มันทำให้ดีมากๆ ซึ่งตัวนี้ถ้าเทียบขอบภาพนะครับมันจะดีขึ้นมากๆเมื่อเทียบกับเวอร์ชัน1 2 CA มันจะน้อยลงทั่วภาพนะครับรวมถึงการย้อนแสงพวก ghost พวก flare ตัวนี้นะครับยังสามารถทำงานได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเอง ยังไงครับเดี๋ยวเราไปดูภาพบนคอมนะครับที่ได้จากเจ้าตัว 1635 G Master Version 2 ตัวนี้กันครับ
อันนี้ก็มาดูไฟล์ตัวอย่างนะครับที่ได้จากเจ้าตัว 1635 G Master นะครับ นี่อันนี้ผมลองใช้ที่ 35 มิลนะครับ f 2.8 ความเบลอก็ถือว่าค่อนข้างจะได้นะครับ อันนี้ผมใส่สีเจ้าตัว FL เข้าไปก็จะได้ประมาณนี้ อันนี้นะครับที่ 16 มิลก็สามารถทำงานนะครับได้แบบหลากหลายมากๆเลย อันนี้ 35 มิลนะครับ crop ไปหน่อยก็ทำหลังเบลอได้เช่นเดียวกันครับ นี่ ลองแบบมุมเงยนะครับ ตัวนี้บอกเลยว่าเหมาะเจาะมากๆครับ นี่ใช้ 35 มิลเนาะ ลองถ่ายนะครับไปเรื่อยๆ อันนี้ให้ดูความคมนะครับ นี่ที่ 200% ไปเลย ความคมนะครับ คมกริบแบบกริบจริงๆครับสำหรับเจ้าตัวนี้ เส้นผมนะครับ มาเต็มแบบเต็มสุดๆครับ แล้วก็คมนะครับทุกระเบียดนิ้ว อันนี้ให้ดูความเบลอนะครับ ถ้าเป็นเฟรมไกลๆนะครับ เมื่อใช้ 35 2.8 ความคมชัดนะครับ อย่างที่บอกครับ มันดีมากๆ นี่เราไปกันแบบเร็วๆ อันนี้ที่ 16 มิลนะครับ แล้วก็สามารถเซลฟี่ได้ด้วย อันนี้เราเอามาถ่ายตอนกลางคืนนะครับ ก็ทำประสิทธิภาพได้ดีมากๆครับ สมกับเป็นเลนส์ G Master ครับ เปิด f 2.8 ยาวๆเลย อันนี้ที่ 16 มิล ทำ bokeh นะครับ ได้ไม่แย่เลยนะครับ นี่ กลมๆนะครับ อันนี้ที่ 35 มิลนะครับ ให้ดู bokeh นะครับ กลมๆ แล้วก็เจ้าตัว Onion Ring นะครับ ก็ต้องบอกว่าแทบจะไม่มีเลยครับ ลองดู นี่ลองแบบมา 35 มิล 16 มิลนะครับผม ส่วนใหญ่ผมก็ใช้อยู่ 2 ระยะนี่แหละครับ 16 กับ 35 มิล นี่แบบลองกว้างๆเลย 16 มิลนะครับ หลังยังเบลอเนาะ เพราะว่าด้วยความที่เป็น 2.8 ครับ ลองถ่ายแบบ เฮ้ย เอามือมานิดนึงจะได้เห็นตัว depth of field ชัดๆครับ นี่นะครับ ก็ถ่ายแบบชิลๆ สบายๆ นะครับ สไตล์สวยๆ สมกับเป็นยุค feel แบบ Y2K นิดๆ อันนี้แบบให้ดูความคมนะครับ คมจริงๆ อันนี้ที่ 35 มิล 2.8 อันนี้ครับก็ลอง test ให้ดูเลยเนาะว่าเฮ้ยเป็นยังไง อันนี้ที่ 2.8 นะครับ 16 มิล ความคม 200% นี่นะครับซูซูกิทองหล่อชัดมาก แล้วก็อันนี้อาจจะไม่ชัดเท่าไหร่นะครับ ด้วยความที่ depth of field นะครับ มันไม่ถึงเปิด f 2.8 เนาะ อันนี้เปิดที่ 35 มิล f 2.8 นะครับ ความคมแบบ ลองดูนะครับ ตั้งแต่กลางภาพนี่ไล่ๆไป ความคมต้องบอกว่าดีทำได้แบบดีมากๆนะครับ อันนี้ก็กลับมาถ่ายนะครับที่ทาง Empotia นะครับ ก็ได้ประสิทธิภาพรูปที่ดีมากๆ อันนี้ให้ลองมุมประจำผมเลยนะครับกด develop ให้ดู อันนี้คือสมมุติว่าถ้าเรายังไม่ทำอะไรนะครับ ความคมกลางภาพดีอยู่แล้วแหละ เลนส์ระดับนี้นะครับ ตรงนี้ก็ยังแบบคมๆอยู่ ยังเห็น detail นะครับ ได้ชัดเจนไหมว่าจะเป็นขอบภาพก็ตาม อันนี้นะครับมาให้ดู bokeh นะครับที่ 16 มิล f 2.8 ครับ ก็ bokeh โอเคอยู่นะ ถ้าเราถ่ายกันไกลๆนะครับ อันนี้เป็น 35 มิล ได้ bokeh มาแบบเนี่ย onion ring คือน้อยมากๆนะครับ แล้วก็นี้นะครับผมปรับเป็นระบบโฟกัสนะครับ manual focus แล้วก็โฟกัสใกล้สุด ก็ได้ bokeh นะครับที่วงค่อนข้างจะใหญ่อยู่ครับ ทั้งหมดนี้ครับก็เป็นรูปของเจ้าตัว 1635 GM เวอร์ชัน2 ครับ ก็ให้คุณภาพที่ดีเช่นเคยครับ แล้วก็ดีกว่าเดิม ความคมครับก็ต้องบอกว่าชนขอบมากๆนะครับ ผมค่อนข้างจะแนะนำเลย
ใครนะครับที่อยากหาเลนส์วิดีโอดีๆตัวหนึ่งนะครับก็ต้องบอกว่าตัวนี้ก็เหมาะไม่ใช่น้อยครับ อย่างแรกด้วยความที่เป็นเลนส์ค่ายเนาะเราใช้กับพวกกล้องยุคใหม่ๆ เช่นSony A7 IV ตัวนี้เองหรือ 6007 เองที่เรากำลังถ่ายอยู่ตอนนี้เนาะก็ต้องบอกครับว่ามันจะมีฟังก์ชันนะครับที่มันช่วยลด focus breathing นะครับบวกกับเลนส์ค่ายที่ focus breathing นะครับมันมีการคุยกล้องกับเลนส์ดีอยู่แล้วทำให้ตัวเนี้ยเวลาใช้งานจริงนะครับ focus breathing นะครับมันน้อยมากๆ แล้วก็ที่สำคัญครับคือตัวเนี้ยมันจะมีเจ้าตัว linear response MF เวลาที่คุณหมุนนะครับเจ้าตัววงแหวนเนี่ยเราก็ใช้ manual focus อะมันจะมีความ stable นะครับแล้วความเสถียรในระยะคือ สมมุติว่าครั้งหนึ่งคุณบิดเท่าเนี่ยแล้วมันหมุนได้ 1 เมตรใช่ไหมครับแล้วอีกครั้งหนึ่งอ่ะมันก็จะหมุนได้แบบนี้เช่นเดียวกันเนาะอันนี้เป็นสิ่งที่ระบบไฟฟ้ามันทำมานะครับได้ดีแล้วก็น่าจะเหมาะสำหรับคนที่เน้นในการถ่ายวิดีโอแบบจริงจังนะครับมันจะได้กะระยะนะครับได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเอง แล้วก็ใครนะครับที่ต้องการเจ้าตัวกล้องตัวนี้ไปใส่ gimbal ก็อย่างที่บอกครับว่าคุณอาจจะไม่ต้องใช้ gimbal ที่มันตัวใหญ่มาก เพราะว่าเจ้าตัวนี้นะครับมันก็มีน้ำหนักทั้งเซตอะที่มันค่อนข้างจะเล็ก แล้วก็สามารถทำงานได้อย่างดีมากๆเลยครับ ยังไงเดี๋ยวเราไปดูวิดีโอตัวอย่างนะครับที่ได้จากเจ้าตัว 1635 G Master Version 2 ตัวนี้นะครับ รวมๆแล้วหลังจากที่ผมได้ใช้เจ้าตัว 1635 mm f2.8 G Master Version 2 นี้มันระยะหนึ่งนะครับ ก็ต้องบอกว่าตัวเนี้ยตัวจากตัวเก่ามาตัวนี้นะครับ มันใช้เวลาประมาณ 6 ปีเนาะตัวนี้โซนี่พัฒนานะครับได้ดีแล้วก็สมการรอคอยมากๆ อย่างที่ผมบอกไปครับ ตัวนี้มีความเล็กลงเบาลงนะครับรวมถึงคุณภาพโหดขึ้นในทุกๆมิตินะครับเลนส์ตัวเนี้ย547 กรัม ถือว่าเป็น 16-35 2.8 ที่เล็ก แล้วก็ค่อนข้างจะเบามากๆ โดยเฉพาะเมื่อเทียบกับคุณภาพนะครับ สีสันของเจ้าตัวเลนส์ตัวเนี้ยที่ได้ออกมาผมก็ถือว่าผมชอบมากๆ ดูไม่แข็งนะครับ แล้วก็ทำสีได้ค่อนข้างจะถูกจริตผมมากเลยครับ เอาเป็นว่าใครที่ใช้เจ้าตัว 1635 G Master Version 1 อยู่นะครับ หรือว่าใครที่ใช้ F4 ทั้งตัว G นะครับ หรือตัว Zeiss ที่ผมเคยใช้เองเนาะ ผมมองว่าถ้าคุณอยากอัปเกรดคุณภาพทั้งภาพนิ่งหรืองานวิดีโอผมว่าตัวเนี้ยมันค่อนข้างจะเหมาะมากๆ ตัวเลนส์ผมว่าไม่ได้ใหญ่กว่า 16-35 Zeiss ตัวแรกเท่าไหร่เลยนะครับ แต่ตัวนี้นะครับคุณจะได้ f 2.8 คุณได้คุณภาพระดับ G Master เนาะแล้วก็ใส่กับกล้องตัวใหม่ๆนะครับได้คุณภาพแบบเต็มประสิทธิภาพจริงๆ รวมถึงคนที่อยากได้เลนส์ที่ดึงประสิทธิภาพของกล้องนะครับมาใช้ได้ 100% ผมว่าตัวนี้ครับก็เหมาะเช่นเดียวกัน ซึ่งก็ต้องบอกครับว่าการดึงประสิทธิภาพของกล้องออกมาทั้งคุณภาพการโฟกัสเอ่ยอะไรเอ่ยนะครับพวก 2470 G Master Version 2 หรือ 70-200 GM Version 2 นะครับก็ทำงานได้ดีมากๆเช่นเดียวกันครับก็จริงๆต้องบอกว่าผมค่อนข้างประทับใจ G Master Version 2 นะครับทั้ง 1635 ตัวนี้ 2470 นะครับรวมไปถึง 70-200 เนอะซึ่งถ้าใครนะครับใช้ Sony อยู่แล้วอยากได้ลองเลนส์ดีๆนะครับคุณภาพสูงก็สามารถมาลองดูนะครับก็ตัว 1635 GM เอ่ยตัวเวอร์ชัน2เนอะ2470 GM เวอร์ชัน2 หรือ 70-200 เวอร์ชัน2 นะครับก็ดีทั้งหมดครับผมขอแนะนำเลยครับสำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับในการรีวิว FE 1635 G Master Version 2 ครับก็รวมๆเนาะอย่างที่บอกไปก็เป็นเลนส์ที่ค่อนข้างจะประทับใจครับพอสมควรเลย ใครที่มีคำถามอะไรนะครับก็สามารถคอมเมนต์ครับมาพูดคุยกันได้ที่คอมเมนต์ด้านใต้นี้เลยเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยครับ วันนี้ผม First จาก The Peak ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ